อาตมาภาพพระสุรชาติสัมมเตโช นิสิตปริญญาตรีชั้นปีที่ 1 คณะพุทธศาสตร์ สาขาพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี อาจารย์ผู้บรรยาย พระมหาวีรชาติธีรสิทโธ ด็อกเตอร์ วันนี้อาตมาภาพจะมาเสนอหัวข้อธรรมเรื่อง อริยสัจสี่ อริยสัจแปลว่าความจริงอันประเสริฐสี่ประการ คืออันเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า 1. ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ต่างก็มีความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ความทุกข์เกิดขึ้นกับใครก็ได้ทุกขณะ เราจึงไม่ควรประมาทและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงของทุกข์นั้นๆ 2. สมุทัย คือความจริงที่ว่าด้วยเหตุเกิดแห่งความทุกข์ เพราะความทุกข์หรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น มีสาเหตุเกิดจากอะไรบางอย่าง ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ โดยไม่มีเหตุผล 3. นิโรธ คือความดับทุกข์ หมายถึงความดับตัณหาได้สิ้นเชิง ทุกข์ดับหมดไป ที่ได้ว่านิโรธเพราะความดับทุกข์ โดยดับตัณหาอันเป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ได้แก่นิพพาน สี่ มรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ หมายถึงทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ ได้แก่ปัญญาอันเห็นชอบว่าสิ่งนี้ทุกข์ สิ่งนี้สาเหตุให้เกิดทุกข์ สิ่งนี้ความดับทุกข์ สิ่งนี้ทางให้ถึงความดับทุกข์ ที่ได้ชื่อว่ามรรคเพราะเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ มรรคมีองค์แปดเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า มัชฌิมาปฏิปทาแปลว่าทางสายกลาง อริยสัจสี่นี้ ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ สมุทัยเป็นสิ่งที่ควรละ นิโรธเป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้ง มรรคเป็นสิ่งที่ควรทำให้เจริญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล